อุบล
ท่านจำข้าได้ แต่ท่านจำไม่ได้ ว่าท่านเคยทำอะไรเอาไว้กับข้า ทุกความหลังที่เราเคยมีต่อกัน ทุกความรู้สึกที่ท่านเคยมอบให้กับข้า มันเคยสร้างความสุขให้กับข้า แต่หากวันนี้ มันกลับสร้างความทุกข์ให้กับข้า อย่างที่ข้าไม่คาดคิดว่าข้าจะได้รับ ท่านเคยบอกว่า ท่านอยากจะปกป้องข้าให้ได้มากกว่าที่เคยทำ ถ้าท่านคิดแบบนั้น ทำไมท่านถึงได้อำมหิตกับข้าเยี่ยงนี้ สัจจะวาจาแห่งท่านเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ ข้าน่าจะรู้ตัวให้เร็วกว่านี้ ท่านจะต้องชดใช้ทุกการกระทำให้กับเรา ใครจะทำอะไรท่านไม่ได้ ท่านจะต้องเป็นตัวตายตัวแทนแห่งเราเพียงคนเดียวเพียงคนเดียว
สัญญาณชีพคนไข้กลับมาแล้วค่ะ
เชษ
เมื่อกี้เนี่ย สัญญาณชีพจรพี่อักหายไป แต่ว่าตอนนี้กู้กลับมาได้แล้วนะ
เตรียมย้ายคนไข้ไปห้อง ICU
ค่ะ
คนอย่างไอ้เสกสรรน่ะมันทำอะไรชั่วชั่วไว้มากมายยังไงก็ต้องหาให้เจอ และที่สำคัญนะจะต้องทำให้คนอื่นไม่เชื่อในคำพูดของมันและก็เร็วที่สุด เฮ้ย
ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
อยากให้รู้ว่านานแค่ไหน มีคนแทบขาดใจ ขอให้เธอโปรดเข้าใจ หัวใจ คนรอ